ສຸກສະບາຍດີ เจริญสุขเจริญพรออกตนญาติโยม มื้อนี้ครูบาจะมาเว้าคำคมคติเตือนใจ เพื่อให้ทุกคนมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป หรือให้มีข้อคิดคติเตือนใจในการดำเนินชีวิต ถึงจะบ่หลายแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เบิดสุคน เพิ่นเว้ากันว่า บางอย่างแค่คิดก็มีความสุข บางอย่างคิดแล้วสนุกก็คิดกันไป บางอย่างคิดแล้วทุกข์จะคิดไปเฮ็ดหยัง ทุกอย่างบ่ได้ขึ้นกับไผ อยู่ที่ใจเฮาคิดไปเอง ปริมาณของความสุขเนี่ย มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนของสิ่งดีๆที่เฮาได้รับนะ แต่อยู่ที่มุมมองของเฮาที่มีต่อสิ่งเหล่านั้นต่างหาก เพิ่นเว้ากันว่า จงฝากชีวิตไว้กับสติปัญญา อย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่แนมบ่เห็น อย่าคาดหวังกับสิ่งที่มีชีวิต อย่ายึดติดกับสิ่งที่มีวันดับสลาย อย่ายอมแพ้หากยังมีลมหายใจ อย่าประมาทเกินไปกับใจคน บ่มีความสำเร็จใดๆที่จะบ่ใช้ความพยายามและเวลา ความรู้สึกที่แย่ที่สุดบ่แม่นความอ้างว้างดอก แต่เป็นเพราะการถูกลืมโดยคนที่เจ้าบ่มีวันลืมเขาได้ต่างหาก คืนที่ท้องฟ้ามืดที่สุด เฮาจะแนมเห็นดาวได้ชัดเจนที่สุด และวันใดที่เฮาทุกข์ที่สุด เฮาจะได้เห็นว่าผู้ใดที่ฮักเฮาที่สุด ความสำคัญของการมีหมู่มีเพื่อน บ่ได้อยู่ที่เฮามีหมู่มีเพื่อนจักคน แต่สำคัญที่เฮาเหลือหมู่เพื่อนจักคน ในยามที่เฮาเจอปัญหาหรือเจอกับวิกฤตของชีวิต ถึงคนเฮาจะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่เชื่อโลดว่าคนท่ากับคนถูกท่ามันดนบ่เท่ากัน มื้อนี้ท้อบ่เป็นหยังขอใจสู้ มื้ออื่นยังมีอยู่ให้แก้ไข มีความหลังเป็นบทเรียนใช้สอนใจ อนาคตวันข้างหน้าเป็นจั่งใดอยู่ที่เฮา บางเทื่อเวลาที่เฮามีปัญหา เฮาก็บ่ได้ต้องการคำปรึกษา แต่เฮาต้องการไผสักคนที่พร้อมจะรับฟังปัญหาของเฮา ท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอย อิจฉาได้แต่อย่าริษยา พักได้แต่อย่าหยุด เฮ็ดให้ถึงที่สุดแล้วหยุดที่คำว่าพอ บางเทื่อเฮาเบิ่งหาสิ่งที่ขาดจนพลาดสิ่งที่มี และบางเทื่อก็เพ้าหาสิ่งที่ดี จนเฮ็ดให้สิ่งที่มีนั่นหายไป มีสามทางเลือกให้เจ้าในการเฮ็ดอิหยังสักอย่าง คือทางที่ถูก ทางที่ผิด และทางที่เจ้าเลือกเฮ็ด วิธีเปลี่ยนคนอื่นที่ดีที่สุด คือเปลี่ยนมุมมองของตัวเฮาเอง การเสียใจเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าเสียใจเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะจะกลายเป็นเสียเวลา อืม การเสียเวลานี่มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่จงอย่าเสียใจกับเรื่องเก่าๆเดิมๆ เพราะมันเป็นการเสียเวลาของเฮา เมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้า โปรดอย่าหันมา อย่าหันมองกลับมาหลังอย่างเสียดาย นี่ เมื่อใดก็ตามที่เราจะเดินไปทางหน้า ห้ามหันมาแนมมาข้างหลังเด็ดขาด เพราะเจ้าจะยังเสียดายหรืออาจจะยังคิดฮอดสิ่งเก่าๆ ถ้าคิดจะเดินไปทางหน้า เราต้องสู้ต่อไป ห้ามหันกลับมาเด็ดขาด เบิ่งปัญหาให้คือกับเม็ดทราย ถึงจะหลายส่ำใด แต่ทรายก็เม็ดน้อยๆนิดเดียว สามเรื่องที่น่าเสียใจในชีวิต หนึ่ง พบครูดีแล้วบ่เรียน สอง พบหมู่ดีเพื่อนดีแล้วบ่คบ สาม พบโอกาสดีแล้วบ่คว้าเอา เป็นธรรมดาที่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราจะรู้สึกแย่รู้สึกบ่ดี แต่ขออย่าท้อแท้ เพราะคงบ่มีไผที่จะแพ้ได้ทุกมื้อ คำสัญญาบ่ได้ช่วยให้ความรักมั่นคงและยืนยาว แต่มันเฮ็ดให้เจ็บหนักกว่าเก่าเมื่อคนใดคนหนึ่งบังเอิญบ่รักษามัน ใบไม้ถึงจะเป็นใบที่อยู่สูงที่สุด ในมื้อหนึ่งก็ต้องหล่นสู่พื้นดิน เหมือนใบอื่นๆที่ต่างกัน เหมือนกับใบอื่นๆบ่ต่างกันเลย เฮ็ดโตให้มีคุณค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ อดทนสู้โชคชะตาอย่าท้อถอย หัดเดินหน้าบ่แม่นมัวแต่รอคอย บ่สำคัญว่ามีทรัพย์หลายน้อย แต่ที่สำคัญคือต้องใช้ให้น้อยต่างหาก ชีวิตจะมีเหลือหลายกว่า หลายกว่าขาด อย่ายึดติดกับวัตถุหลายกว่าจิตใจ อย่าเก็บเอาเรื่องทุกข์ใจมาใส่สมอง อย่าตัดสินคนอื่นแค่เพียงมอง อย่าอิจฉา อย่าคิดครอบครองของที่บ่แม่นของเรา ความทุกข์เข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ บ่แม่นต้องแบกรับ ชีวิตที่บ่เคยทุกข์ก็บ่รู้ดอกว่าสุขเป็นจั่งใด ชีวิตที่บ่เคยเสียใจ คือบ่เคยฮักไผอย่างแท้จริง มักมีความจริงแฝงอยู่ในคำว่าล้อเล่น มักมีความสงสัยภายใต้คำว่าบ่มีอิหยัง มักมีความน้อยใจซ่อนอยู่ในคำว่าบ่แค เพราะคนเราบ่ได้ยืน ณ จุดเดียวกัน เหตุผลในการตัดสินใจจึงแตกต่างกัน อย่าถิ้มความฝันเพียงเพราะรู้สึกว่ามันไกล ถ้าบ่ลองเดินไปแล้วจะรู้ได้จั่งใดว่าไกลจริง บางครั้งท้อจนอยากยอมแพ้ บางครั้งแย่จนอยากห่างหาย บางครั้งเจ็บจนอยากจะตาย แต่สุดท้ายยังอยู่ได้ด้วยตัวเอง คนที่เข้มแข็งบ่ได้ คนที่เข้มแข็งบ่แม่นคนที่บ่เคยร้องไห้ แต่คือคนที่ยังยิ้มได้ถึงแม้จะผ่านเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้ร้องไห้แล้วนับบ่ถ้วน เวลาคนเรามีเท่ากัน แต่การจัดสรรเวลาของเราต่างกัน บางครั้งคำเว้าแรงๆที่แฝงด้วยความชัดเจนและตรงกับใจ ยังดีกว่าคำเว้าหวานๆชวนหลงใหลแต่หาความจริงใจบ่เจอ อยากรู้ตัวตนต้องทนดูใจ อยากรู้ใจไผต้องใส่ใจคน อยากรู้นิสัยอย่าเพิ่งร้อนรน เพราะคนทุกคนรู้หน้าบ่รู้ใจ บางคนอยู่แล้วสนุก แต่เวลาเราทุกข์เขากลับบ่เคยว่าง บางคนอยู่ด้วยอาจน่าเบื่อไปบ้าง แต่เมื่อทุกข์มาเคียงข้างเขากลับว่างตลอดเวลา อนาคตเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมี แต่อย่าลืมว่าปัจจุบันที่มีเป็นรากฐานที่ดีของอนาคต ไผเฮ็ดเราเจ็บ เราจะเก็บไว้เป็นรายละเอียด ไผเฮ็ดเราแค้น เราจะตอบแทนด้วยการให้อภัย ไผเฮ็ดเราร้องไห้ เราจะเฮ็ดให้คนนั้นเสียดายที่จากเราไป